ท่านผู้ชมฮะทางซูเปอร์โพลนะครับเขาออกโพลมาล่าสุดเขาบอกเป็นโพลเลือกตั้งสสครั้งที่1นะครับ โพลเลือกตั้งสสครั้งที่1จากสำนักวิจัยซูเปอร์โพลสำรวจตั้งแต่ 20 ถึง 25 มีนาคมที่ผ่านมาพูดง่ายๆว่าตั้งแต่ยุบสภา
ครับ
นะและตั้งแต่ทราบว่าจะมีการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้นะครับ เขาสำรวจมาเนี่ยนะครับเขาบอกว่า ถ้าให้คนเลือกตั้งนะครับ แล้วเขาแบ่งซี่ คนจะเลือกตั้งพรรคร่วมฝ่ายรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยฮะ 51.6% คนจะเลือกตั้งพรรคฝ่ายค้านปัจจุบันนี้นะครับ
ครับ
43.3% พูดง่ายๆว่าคนจะเลือกพรรคร่วมเนี่ยชนะ จะเลือกพรรคของพรรคร่วมปัจจุบันเนี่ย
พรรคร่วมปัจจุบัน
ตามรายชื่อพรรคที่เห็นอยู่นี่แหละฮะ6พรรค แล้วก็ไปทำโพลครั้งนี้คนจะเลือกพรรคทางซีกฝ่ายค้านปัจจุบัน3พรรคด้านขวานี่ฮะ
ครับ
43.3% นี่แล้วเลือกพรรค รัฐบาลด้าน ซ้ายมือนะครับเขาเลือกพรรคภูมิใจไทยมาอันดับหนึ่งนะครับร้อยละ 19.1 นะครับเพราะเชื่อมั่นศรัทธาอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคคือผู้ที่จะเป็น ผู้ที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็ เป็นผู้ที่ก้าวข้ามความขัดแย้งตัวจริงนะฮะแล้วก็อันดับ2เป็นพรรคประชาธิปัตย์ร้อยละ 13.4 พลังประชารัฐร้อยละ 10.1 แล้วก็รวมไทยสร้างชาติร้อยละ 7.3 ส่วนเลือกฝ่ายค้านนะครับโอ้โหเพื่อไทยแน่นอนฮะร้อยละ 36.9 เหตุผลคือชอบทักษิณนะครับต้องการคนรุ่นใหม่ แล้วค่อยเลือกก้าวไกลร้อยละ 5.9 ฮะ เพื่อไทย 36.9 แล้วก็มาก้าวไกล 5.9
อันนี้พรรคนะพรรคร่วมฝ่ายค้านนะ
โอ้โหนะฮะ นี่ซุปเปอร์โพลฮะเขาทำเรื่องการเลือกตั้งครั้งที่1แสดงว่าจะมีทำครั้งต่อไป
นิดาโพนิดาโพ
ซุปเปอร์โพลฮะ
อ๋ออันนี้
ซุปเปอร์โพล
ครับ
สำนักวิจัยซุปเปอร์โพลนะฮะ